เหมือนพระคุณหลวงปู่หงษ์ท่านเสกของมีคนไปถามหลวงปู่ครับเสื่อมตอนไหนเสื่อมตอนละลายเป็นน้ำนะโอ้ ท่านตอบอย่างนี้นะแสดงว่าท่านก็ ก็ไม่ธรรมดา อาการพุทธาภิเษกท่านก็จะบอกเสมออาศัยเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์นี่มาพุทธาภิเษกใครมาตรงไหนนั่งแบบไหนสมัยก่อนนี่ตอนเป็นฆราวาสก็จะแอบไปบ่อย นะพระอาจารย์นี่นะ ไกลนะไม่ใช่ใกล้นะจากฉะเชิงเทราไป เอ่อ ไอสุสานทุ่งมนในตรงนั้นเขาเรียกอะไรเนี่ย สุรินทร์สุสานทุ่งมนจำได้ท่านท่านออยู่ที่วัดแต่ว่าท่านไม่ได้อยู่ที่วัดโดยตรงท่านจะไปอยู่ที่สุสานสุสานเนี่ยเขาเรียกว่าสุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทอ่าจังหวัดสุรินทร์นะอำเภอปราสาท ต้องไปก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงแต่ก็ก็ชอบที่จะไปตอนนั้นรักพระคุณหลวงปู่มากเห็นปฏิปทาท่านนะท่านเป็นพระที่มีเมตตาใจดีดุไหมดุนะ ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องนะก็ผิดผิดนี่ดุนะ แต่ดุตามภาษาครูบาอาจารย์ที่ใจดีก็ดุไม่ไม่น่ากลัวนะแต่ถ้าเป็นคนเมาเข้าไปนี่โดนเลย สมัยก่อนคนเมากับคนบ้าหลวงปู่ชอบรักษา พอคนเมาเข้าวัดโดนตีแน่นอน ตีออกจากวัดเลยโยม แล้วใครจะเลิกเหล้ากับหลวงปู่ให้เอาเหล้ามาสองขวด หลวงปู่เสกเหล้าให้กินให้หมดเดี๋ยวนั้น นี่ปฏิปทาท่านแล้วต่อจากนั้นกินไม่ได้เลยนะ กินไม่ได้เลยนะโยมนะมันไปกินเองก็กินไม่ได้แปลกมากวิชาท่านศักดิ์สิทธิ์ไปกินก็ อ้วกอาเจียนเป็นไข้อะไรไป ไปอย่างหนึ่งเลยก็ต้องเลิกไปโดยปริยายแต่ว่าเอามาสองขวดโอ้โหเหล้าขาวสองขวด ใครคอไม่แข็งแล้วก็เรียบร้อย กินแล้วก็แทกแทกคันคานอยู่แถวแถวนั้นนะนะว่าเหล้าขาวนี่ไม่ถูกกันเลยนโยมน้ำฟาร์มดีกรีก็คงจะสูง แล้วเหล้าต้มดีไหม นะเหล้าต้มดีกรีสูงหน่อยนะไม่ไหวใครอยากเหล้าต้มไปสองขวดเลยนะหลวงปู่ให้กินให้หมดตรงนั้นนะเวลาไปเลิกเหล้ากับท่านท่านก็มีคนมีกุศโลบายดีมาก สมัยก่อน เวลาใครมีเคราะห์มีโศกนี่เช้าๆนี่นะท่านจะตื่นเช้านี่เราปฏิปทาครูบาอาจารย์มั่งสับกันกับธรรมะนะ เช้าๆท่านจะตื่นตื่นมานี่ตื่นมาสงเคราะห์คนที่เป็นเคราะห์หนักๆท่านจะให้ไป อาบน้ำมนต์ประมาณตีสี่ <laughs> กับหกโมงเช้านะประมาณนี้นะตีสี่ถึงหกโมงเช้าดีอาบน้ำมนต์นะใครไปหน้าหนาวก็เรียบร้อยเลยนึกว่าของเข้าสั่น <laughs> แต่ท่านช่วยคนเยอะมากนะท่านปรารถนานะหลายคนก็ว่าท่านปรารถนาพระโพธิญาณเขาว่าอย่างนั้นนโยมนะแต่พระอาจารย์ไม่พยากรณ์เรื่องครูบาอาจารย์นโยมนะท่านท่านจะสงเคราะห์นะสงเคราะห์คนนี่ ไม่เลือกชั้นวรรณะหรอกนะใครไปหาแล้วก็หลวงปู่ช่วยมีอะไรท่านบอกให้นึกถึงกันนึกถึงนะหลวงปู่จะไปช่วยนะแต่ว่าไม่ผิดศีลอย่าผิดศีลอย่ากินเหล้า อย่ากินเหล้าครูบาอาจารย์ไหนให้วัตถุมงคลแล้วไม่สอนนี่ของนั้นไม่ดีว่างั้นนะท่านพูด ต้องสอนลูกศิษย์รักษาศีลด้วยนะมันได้ดีทั้งนอกดีทั้งในนะ สมัยก่อนนี่ เวลาเวลาไปหาท่านทีหนึ่งนี่ก็ต้องรอรอจังหวะรอคิวคนก็ไปรอเยอะนะพวกสิงคโปร์มาเลเซียนี่ก็เยอะมากเลยเวลาเจอรถนี่ต้องมีชื่อให้ด้วยนะหลวงปู่จะตั้งชื่อให้เสร็จเราบอกชื่อแม่ยานาง เวลาจะไปเวลาจะไปไหนต้องบอกแม่ยานางก่อนตั้งชื่อรถทุกคันเจิมมันเป็นวิธีโบราณเขาเรียกว่าสมญานามรถ เวลาเวลาเจิมแล้วก็ขอพรพระเทพพรหมเทวดาแล้วตั้งชื่อด้วยนะแต่วันนี้ไม่ได้เรียนมาหรอกนะตามวิชาเดิมเรียกสมญานามรถนะเล่าสู่กันฟังเป็นความรู้ไปบ้างก็ดี เราก็ไม่ต้องอะไรมากตั้งเองก็ได้โยมนึกจะตั้งอะไรก็ตั้งบุ๋มบิ๋มไปก็ตั้ง เอาเคยได้ยินปู่ท่านพูดอย่างนี้จริงท่านท่านอย่างนี้จริงแล้วเคยได้ยินมานะไม่ใช่ว่านั่นนะท่านก็ตั้งแบบเนี้ย นะแล้วท่านก็ให้เรียกแบบนี้ แล้วปรากฏรถก็ปลอดภัยดีวะเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะตูนเออเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน ท่านจะมีวิชาศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างเรียกว่าวิชาทำปากกาเวลาใครไปหาหลวงปู่ถามว่าหลวงปู่ครับในบรรดาของวัตถุมงคลนี่อะไรศักดิ์สิทธิ์ที่สุดท่านบอกปากกา ปากกาครูนะท่านบอกงี้นะ และวิชานี้ไม่มีการได้รับถ่ายทอดเนี่ยถ้าใครทำขึ้นมานี่ก็เก เทียบเอาไปทาบทำใหม่ได้แต่ทำอย่างหลวงปู่ไม่ได้เพราะว่าท่านบอกว่ามันเป็นวิชาที่ถ่ายทอดไม่ได้ ครูฤาษีมาบอกว่างี้ บอกครั้งเดียวจำได้หมด ปากกานะอาจารย์เรียกพระคาถา น่าจะหลายร้อยบทนะ สี่สี่แถวนะเล่าสู่กันฟังปากกานี่มีอานิสงส์อะไรนะ มีอานิสงส์หนึ่งป้องกันอันตรายทั้งปวง เวลาทำกินมีอุปสรรคอะไรนี่ใครไปหาดูนะ มีอุปสรรคท่านบอกว่ามายืนนั่งก็ได้แล้วก็แฝงปากกาไปอย่างนี้แฝงไปแฝงมา ก็ภาวนาคาถาท่านมีไม่มากนะเมติ นะเมตินะเมติว่าอย่างนี้ ในไม่ช้าอุปสรรคการทำกินนะอุปสรรคอะไรต่างๆก็ทุเลาลงไปเนี่ยก็ได้ผลกันมามาก แล้วก็ สมัยก่อนเป็นที่แสวงหาแล้วก็ทำง่ายนะไม่ยากหรอกโยมสมัยนั้นนะ จัดของไปให้หลวงปู่หน่อยต้องมีเครื่องครูท่านทำอะไรนี่เอ๊ะทำไมพูดถึงหลวงปู่อ่ะพูดสักหน่อยก็ดีนะแม่ชีแจกรูปอะไรเห็นได้ข่าวแว่วๆมาเขาก็แจกรูปอะไร อ๋อรูปหลวงปู่ครูบาธรรมชัยนะนี่ใครยังไม่มีหาไว้เลยนะหลวงปู่ไม่ธรรมดานะโยมนะหลวงปู่เป็นพระที่ไม่ธรรมดานะโยมนะก็เป็นพระพิเศษนั่นแหละนะโยมนะแล้วคุณทำขนาดไหนก็ไม่ทราบแน่แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังได้นะถ้าเล่าฟังก็โยมจะทราบถ้ายังไม่เล่าไม่ทราบ คนเล่าก็ไม่ทราบแต่ถ้าเล่าปุ๊บจะทราบพร้อมๆกันนะลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวไปหาหลวงปู่ก่อนนะนี่ปากกาท่านนี้ก็ มีความขลังนะ <laughs> มีความขลังมาก เพราะเขาบอกว่าแม้จะคนจะมายิงนะ เรายิงแล้วนี่เอาเอาปากกาแฝงอย่างนี้ปุ๊บนี่ มือไม้อ่อนนี่ยิงไม่ได้เหนียวไกลไม่ได้เดินไปหยิบปืนจากจากมือเขาได้เลย นี่อานุภาพมากเขาเรียกของเฉพาะเฉพาะองค์สิ่งที่มองมองมาแล้วเนี่ยของเฉพาะองค์เป็นคนที่ทำเรียบลอกเลียนแบบทำเท่าไหร่ก็ไม่เหมือน เหมือนพระสมเด็จเนี่ยใครทำกี่ครั้งไม่เหมือนพระหลวงปู่ปานสร้างกี่ครั้งไม่เหมือนมีอานุภาพแต่ว่าไม่เหมือนของต้นตำรับเขาเพราะว่าเป็นของเฉพาะตนพระองค์ท่าน สมเด็จวัดปากน้ำทำกี่ครั้งไม่เหมือน นะมีพุทธคุณเหมือนกันหมดแต่ว่าให้เหมือนต้นตำรับเขาเต็มร้อยไม่ได้เพราะเป็นวิชาเฉพาะองค์ท่านผงพายกุมารต้องหลวงปู่ทิมวัดอาหารไร่ทำกี่ครั้งคนอื่นทำไม่เหมือน ทำไม่เสพเหมือนกันก็ไม่เหมือนนะโยมนะเพราะว่าเป็นของเฉพาะตนหลังจากครูบาอาจารย์จากไปแล้วก็ทำได้ไม่เหมือนสมเด็จองค์ปฐมทำกี่ครั้งก็ไม่เหมือนวัดทสุข พระคำข้าวก็เหมือนกันพระหางหมากก็เหมือนกันใครเสกขึ้นมาก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเต็มร้อยแบบวัดสุงไม่ได้ที่ของหลวงคุณหลวงปู่หงเป็นปากกาใครจะทำขึ้นมาก็ได้เหมือนกันแต่เสกให้เหมือนเดิมไม่ได้ ปากกาของพระคุณหลวงปู่ทำให้คนศักดิ์สิทธิ์ ทำให้คนขลังเพราะอะไรรู้ไหมโยมนะไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยเสกของได้ ของนั้นจะมีกี่ชิ้นก็ตามปากกาเหมือนกันก็ได้ของก็ได้ นะมีดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ให้เรียบร้อย แล้วก็เอาของนั้นวางลงเอาปากกาที่พระคุณหลวงปู่ประสาทประสิทธิ์ประสาทมาแล้วนั้นก็วางลงไปบนของนั้น แล้วก็อาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตลอดจนเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหมดก็มีหลวงปู่เป็นที่สุด แล้วก็นั่งภาวนาพระคาถาน้ำเมตีร้อยแปดจบ ของนั้นก็มีอานุภาพในการป้องกันอันตรายเป็นเมตตามหายมธรรมาค้าขึ้นเดินทางก็ปลอดภัย ที่วันนี้เรานอกเรานอกเรื่องเปล่าเนี่ย ฟังไหมโยมฟังไหมไม่ฟังโยมยกมือบอกไม่ฟังนะแล้วก็เปลี่ยนช่องได้ อ่า ไม่ได้ตั้งใจจะพูดเลยตั้งแต่หลวงปู่บอกว่าพูดสักหน่อยดีเอาพูดหน่อยนะเป็นครูบาท่านเป็นครูบานับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์มานานแล้วอาจารย์ก็พึ่งบารมีท่านมาตลอดเหมือนกันนะเพราะว่าเราเป็นหมอดูตั้งแต่ฆราวาสพูดตรงๆตอนอายุสิบเจ็ดปี โยมเชื่อว่าอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยทำไปเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นหมอดูถึงวันนี้นะ พูดไปตามตรงแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นพระด้วย เออ ไม่มีความคิดนี้หรอกคิดว่าตอนนั้นที่เริ่มดูสนุกอ่ะเอาสนุกเวลาได้รู้เรื่องชาวบ้านเขามันสนุกยังไงก็ไม่รู้นะพูดไปตามตรงแบบนี้นะหมอดูนี่เป็นพวกอยากรู้เรื่องชาวบ้านทำไปเล่นไปนะแต่รู้เพื่ออะไรอ่ะถ้ารู้ให้เกิดประโยชน์รู้เพื่อแก้ไขแล้วชี้แนวทางเนี่ยด้วยพรหมวิหารสี่ถูกต้อง ถ้ารู้แล้วทำให้เขาลุ่มหลงไปเนี่ยผิดผิดทาง ตอนนี้ต้องพูดกันเยอะพูดกันมากเพราะว่านักเรียนชักจะลุ่มหลงไปแล้วเรียนผิดทางซะแล้วโยมนะ ถวายธรรมทานนะเอาซะก่อนไม่จะกลับเหรอ เอออ้าวอนุโมทนานึกว่าจะกลับสาธุความสุขความเจริญนะจ๊ะมั่งมีสีสุข ทีนี้เขาบอกว่าคนอยากได้ปากกาหลวงปู่แล้วไม่ได้ทำไงอ่ะ นะก็ไม่ได้ต่อไปจะไม่ได้ไงคนทำไม่อยู่นะ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะได้ปากกาหลวงปู่ไว้ใช้ก็เอาปากกาด้ามครูใครมีเอาขอให้โยมมีความสุขนะลงทุนอะไรก็ขอให้สำเร็จทั้งครอบครัวนะจ๊ะ ลูกชายสองชายเลยป่ะเนี่ย อันนู้นอันนู้นสาวเหรอโอ้ดีลูกคู่หนึ่งแล้วพอยัง นะอ่ะพอนะเออไม่พอจะมีสามนะทำเล่นนะ เออเอาเอาดีลูกเอ้ยอ่ะ อ่าเออเคาะเรียกลาภให้ให้ให้พระอาจารย์นะเออเคาะดีลูกเออ อะไรบ้างก็อยู่ด้วยกันสมัยก่อนหลวงปู่พุทธพิเศษนี่ไก่ก็ออกมางูก็ออกมาเลื้อยกันให้เต็มไปไก่ก็ออกมาเออก็ก็ก็ขลังดีนะบางทีท่านฉันฉันอะไรอยู่ก็มีกระรอกมีอะไรก็มานะท่านก็หยิบส่งให้มันก็กินกินแล้วก็ทำมือมันก็เคารพเคารพแล้วก็ไปโอ้ ท่านมีเมตตาดีแล้วสัตว์ก็น่ารักนะถ้าใครเคยทำปฏิปทาหลวงปู่เนี่ยแต่จะชอบไปสมัยก่อน เวลาท่านเสกของก็ชอบเล่าให้เราฟังเราพวกตากระทูหูกระทะมองอะไรก็ไม่เห็นใช่ไหมฟังเขาเล่าก็ฟังหลวงปู่เล่าก็ชื่นใจเดี๋ยวก็ท่านก็บอกว่าองค์นั้นมาองค์นี้มาท่านก็ทำตรงนี้ทำตรงนั้นอะไรอย่างนี้โยมนะเออมีพระเจ้าเสด็จมาสว่างไสวเนี่ยพวกเทพพรหมเทวดาพระพิฆเนศมาอะไรมานี่ท่านก็จะเล่าให้ฟังว่าของนี่จะมีอานุภาพอย่างนั้นอย่างนี้เวลาท่านนั่งเสกก็เสกเราเราสองถึงสามชั่วโมงแต่ท่านจะเสกของไม่เหมือนอ่าครูบาอาจารย์ในทั่วไปอย่างหลับตาบ้างลืมตาบ้างขยับบ้างอะไรของท่านเรื่อยไปอย่างนี้แหละแล้วก็วางท่านเรื่อยไปลักษณะแบบนี้ มีคนคอยเอาของมาให้เสกเสกเสร็จแล้วก็ไม่ได้หลับตาเลยท่านก็พนมมือท่านก็ว่าคาถาไปเรื่อยแล้วก็มองคนเสกบ้างมองของบ้างมองคนนู้นบ้างมองคนนี้บ้าง เอ๊ะโยมก็คิดเอ๊ะคงจะไม่ขลังซะแล้วมั้งหลวงพ่อองค์นี้ ไม่เหมือนคนอื่นครับนี่นะว่างั้นในมาดาหลวงปู่ท่านรู้นะ ท่านบอกว่าเอาอย่างนี้กันละกันแม้แต่ลังที่ใส่ของเนี่ยคุณไปยิงก็ยิงไม่ออก เอาไปแฝนคอไปแฝนคอให้เด็กลูกก็ข้อมือก็หมาก็กัดไปเข้า นะไม่เชื่อคุณลองอย่างนั้นก็แล้วกันหลวงปู่ที่ท่านเดินธุดงค์นะท่านขลังมากในเขมรสมัยพระเจ้าศรีหนุ บอกว่าให้ช่วยรบนะหลวงปู่ทำเครื่องรางให้ ท่านถามว่าถ้ารบชนะจะให้อะไรให้บ้านเมืองครึ่งหนึ่ง ให้ให้หลวงให้หลวงปู่ครึ่งหนึ่งเลย ตอนที่หมายท่านธุดงค์นี่เรื่องลี้ลับมากมายเลยเพราะว่าพวกเขมรดำเขมรแดงมาก่อนตีกันเยอะมาก นโยมนาตีกันเยอะมากหลวงปู่นี่เป็นต้นตำรับโดนเลยนะไม่เห็นพระไทยไม่ได้หรอกยิงหมดแหละ อันดับแรกท่านอยู่ในกฎมันยิงเข้าไปก่อนเลยตุ้ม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 เข้าไป เอ็ม สิบหก อะไรเนี่ยสาดเข้าไปเลยนโยมนะ ก็ไปเปิดมุ้งดูก็ท่านก็นั่งเฉยๆแบบนั้น ก็ไม่เป็นไร อ้าวไม่เป็นไรเหรอ ไม่เป็นไรก็หาทางใหม่ เอาไป จระเข้ดูดูนะโยมนะ เวลาอ้าปากอยู่นี่ แล้วก็เอาหลวงปู่สอดเข้าไปพุ่งเข้าไปกะว่าให้จระเข้กัดมันก็ไม่ไม่หุบปากไม่กัด เอาไม่ตายทำไงเอาใส่กรงไว้ เอาลงน้ำไปน้ำทะเลสาวลงไปสาวลงไป สิบนาทีก่อนชักขึ้นมาก็ท่านก็นั่งสมาธิเฉย ใส่ลงไปมาอีกก็ใส่ลงไปอีก ครึ่งชั่วโมงสาวขึ้นมาก็ท่านก็นั่งสมาธิเฉยจนในที่สุดหนึ่งชั่วโมงเต็ม ยกขึ้นมาพระคุณหลวงปู่ก็นั่งสมาธิเฉยเหมือนกันไม่เป็นไร พระพุทธก็ยอมยอมเอายอมศิโรราบขอขมาภัยพระหลวงปู่ก็เทศนาสอนโปรดให้นะให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีต่อไป ในพระเจ้าเสียนุก็มีความดีเคารพ นะก็ให้ ตอนนั้นก็จะลบกันพระคุณหลวงปู่ก็ทำเครื่องรางของขลังมั่งสมัยก่อนไม่มีอะไรเนาะ น้ำมั่ง ดินมั่ง อะไรเงี้ย น้ำก็เอาใส่ขวดเข้าเล็กๆเนี่ยมันตะกรุดนะ ตอนหลังท่านท่านไปทำเป็นตะกรุดน้ำนะ สมัยก่อนเดิมที่ใช้น้ำนี่แหละน้ำนี่เอามาใส่ขวดเล็กๆเสกแล้วก็แจก โอ้ ดินก็แถวๆนั้นแหละ หยิบมาก็ปั้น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 ก็แจกเป็นตะกรุดดินอะไรเงี้ย ไปทหารนักรบก็รบไม่แพ้ชนะ ในสุดก็ยกเมืองให้หลวงปู่ครึ่งหนึ่ง ท่านก็บอกไม่ได้นะไม่รับหรอกว่ารับศึกไม่ได้ศึกจากความเป็นพระความศักดิ์สิทธิ์ขลังจะเสื่อมหมดเลย นะก็ก็ไม่ไม่ขอรับเมืองนั้นแล้วก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะตั้งใจสงเคราะห์ให้กับญาติโยมบริษัทนะที่มีจิตศรัทธาตั้งมั่นไปหาท่านก็จะสอนนะท่านจะเน้นรักษาศีลเป็นส่วนมากของท่านนี่ถ้ามีศีลแล้วไม่เป็นไร นะท่านเคยบอกว่าถ้ามีของของท่านแล้วมีศีลดีแล้วเป็นอะไรไปได้นะ หรือเดือดร้อนอะไรหรือไม่ดีจริงให้มาด่าท่านได้วันละร้อยครั้งพันครั้งท่านบอกไง ไม่ค่อยมีครูบาอาจารย์ยืนยันทำให้ดีที่สุดแล้วเต็มที่ที่สุดแล้วถ้าหลวงปู่ไม่ทำแล้วไม่ดีจริงให้มาด่าวันละร้อยครั้งพันครั้งนะแต่ถ้าคนนั้นไม่มีศีลไม่มีสัตย์ก็เป็นที่คนคนนั้นเสียของไม่เสื่อมท่านบอก นี่ปากกายังมีอานุภาพอีกถ้าสมาธิยังดีๆนี่เอาผ้าขาวปูเข้า เอาปากกาวางลงนะภาวนาเรื่อยไปถ้าปากกาลุกขึ้นตั้งถามอะไรก็ตอบหมดทุกอย่าง ประมาณนั้นนะ ในสมาธิจะดีถึงขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไปทดสอบกันเอาลองกันเอานโยมนะถ้ามีนะใครมีมันยกมืออีกหน่อยชื่นชื่นใจดู ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหแม่ชี แจกเขาสิ <laughs> เห็นแม่ชีเขามีอยู่นะ ทีนี้ก็พอหลังจากนั้นจะเมตตามหานิยมเดินทางได้ปลอดภัยมีปากกาด้ามเดียวนี้เที่ยวทั่วโลกเลยนโยมนะจะเซ็นหนังสือสอบเอกสารทำอะไรทุกอย่างอยู่ที่ปากกาคาถาสามตัวนะเมติว่าสิบสองครั้งถึงร้อยแปดจบศักดิ์สิทธิ์หมด ท่านบอกว่าเป็นคาถานี้มาจากแม่ธรณีนะท่านนึกถึงแม่ธรณีนะนึกถึงพระรัตนตรัยแม่ธรณีแล้วก็จะศักดิ์สิทธิ์มากไปที่ไหนก็มีแม่ธรณีตลอดไปจะลงน้ำลงท่าเดินทางนี่ก็อยู่บนแม่ธรณีหมดว่างั้นเทพประจำจะรักษาให้ธนะเมตีแล้วปลอดภัยทุกอย่างท่านว่าแบบนี้ท่านก็ลองก็ลองเอาไป เอาเอาไปพิจารณาไปภาวนาก็ได้คาถาท่านศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลทุกอย่างของหลวงปู่นี่ท่านจะให้ภาวนาคาถาตัวเดียวคือนะเมติ นะเมตินะโยมนะ ถ้าเป็นอุปสรรคเยอะบอกปะจะขะใส่เข้าไปนี่ภาษาทางเขมรนะเอาไปท่องได้นะถึงไม่มีวัตถุมงคลก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะพระท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะท่านตามช่วยเหลือได้นะเดินทางก็นะเมติไว้ นะอุปสรรคเยอะค้าขายไม่ดีบอกนะเมติปะจักขะนะนี่คาถาท่านนะ ดีไหมดีไหมแม่ชี ดีแม่ชีมีเครื่องรางเยอะนะ <laughs> ปลอดภัยนะอ่าลักษณะแบบนี้ งั้นของที่ท่านทำมาก็เลยมีอานุภาพมีมีมีพลังมีพลังที่ที่ป้องกันคุ้มครองพวกเราได้ถ้าเรารักษาศีลเจริญภาวนาให้ดีแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของพระคุณหลวงปู่ท่านนะก็เล่าสู่คนฟังมาก่อนนี้ที่เราว่าอาจารย์ก็ต้องเป็นเด็กๆสิบเจ็ดยุคสิบเจ็ดนี่คนเอารถมาให้เจิมโยม วิชงวิชาอะไรก็ไม่มี ทำยังไงหันซ้ายแลฝานั่นงาปากกาหลวงปู่มีอยู่เอาละได้ทีแล้วนะพุทธังอารัธนางนางธรรมังอารัธนานังนะหลวงปู่อยู่ที่ไหนก็ขอมาช่วยด้วยนะกันขีดขีดเขียนเขียนไปแปลว่าปลอดภัยโยม นี่อานุภาพมันมีจริงนะ ปลอดภัยรถก็ไปก็ปลอดภัยก็จะไปทำอะไรมันก็เอ๊ะมันดีไปตามนั้นนะ อ่า พอเริ่มจะเขียนยันทำไงนะนะขาดไม่ได้ซะแล้วสินะตอนนั้นนี่ยังไม่เคยเรียนคาถาคมยังไม่เรียนยังไม่มียังไม่มีครูบาอาจารย์มีหลวงปู่เป็นครูบาอาจารย์คนเดียว นะแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์แบบว่าไม่ได้เรียนตรงๆด้วยนะโยมนะมีเป็นของท่านนะเวลาก็ไปกราบท่านขอพรท่านอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้อาราธนาท่านเลยมาก็มีความศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่าเอ๊ะบารมีครูบาอาจารย์นี่นึกถึงกันก็แปลว่าศักดิ์สิทธิ์พลังถึงกันเชื่อมถึงกันได้นะโยมก็ลองไปดูนะใครมีแล้วก็เป็นเรื่องดีใจ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกไว้ต่อให้ ก็ใช้ได้เหมือนกัน โยมนะเดี๋ยวให้แม่ชีต่อแม่ชีมีปากกาก็เสกปั๊บปั๊บปั๊บต่อต่อให้นะตอนนี้ยังไม่มีคราวหน้าก็มีเองนั่นแหละ ของบางคนจะมีมันก็ต้องมีสินะอ่าไม่ได้เพราะจะเป็นผู้นำเขาจะสร้างวัดสร้างวามันมีได้ไงเนาะเอออันอย่างอื่นยังมีต้องเยอะเลยขาดอย่างเดียวได้ไงไม่ได้เดี๋ยวต้องมีแล้วนะ เราสู่คนฟังอ่ะตอนนี้ก็นะพอแล้วนะเรื่องหลวงปู่พอแล้วใครมีอะไรสักชิ้นสักอย่างก็ใช้ได้นะภาวนาไว้น้ำเมติปาจักขะประโยชน์นะก็ปลอดภัยท่านสร้างกุมารก็เก่งนะท่านบอกว่าเคยธุดงค์มาเจอกุมารโอ้โหใหญ่มากโอ้ใหญ่นะหลวงปู่ยืนอยู่แค่เข่าท่านบอกกุมารนี้ เวลาธุดงค์ไปแล้วก็เจอบอกว่าถ้าจะสร้างกุมารเมื่อไหร่ให้บอกท่านนะกุมารทุกอย่างท่านจะมาดูแลแล้วก็ทำให้ท่านสร้างมันมีชีวิตชีวานะถ้าใครบูชาท่านจริงๆก็ก็จะได้ พบปะเจอเจอนะมีเรื่องเล่ามากมายนะโยมนะขับรถไปจะหลับก็เรียกกันบางทีอยู่บ้านเฉยๆไม่มีใครอยู่เลยโทรศัพท์สั่งของมาได้ โอ้โหนี่สมัยก่อนอย่างนี้จริงๆโยม นะบางทีบางทีแล้วก็เจ้าของบ้านกลับมาก็มีพิซซ่ามาส่งก็จะบอกว่ากุมารหลวงปู่นี่ชอบชอบกินพิซซ่าพิเศษ โอ้โหแกเกิดสมัยไหนแล้วแกแกจะกินพิซซ่าได้โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องจริงๆจริงๆนะเล่าให้ฟังเนี่ยนะประสบการณ์ ก็ เราพิซซ่าเข้ามาส่งแล้วเจ้าของบ้านก็บอกก็มาส่งใครไม่ได้สั่งเขาบอกเขาชื่อดำอยู่บ้านนี้ โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวสมัยก่อนนี่มีความขลังมากก็จะมีเขาก็ทำทำอยู่สามสี่พี่น้องอะนะเลยจะมีเรื่องคงอ่ามีกุมารคงเพชรนะพวงเพชรพ่วงเพชรอะไรนี่นะโอ้โหโยมไหมใครจะเสกกุมารขลังแล้วท่านบอกว่ากุมารเราเสกขลังนะเพราะว่าเขามามาให้วิชาไว้บอกท่านไว้นะเราเสกแต่ท่านจะบอกบอกทุกครั้งนะกุมารนี่ขลังมากเก่งมากๆดีมากๆเขาจะชอบพูดอย่างนี้นะแต่เป็นออกแนวเขมรหน่อยนะก็จะพูดอย่างนี้เสมอเสมอท่านก็เป็นหลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่ มีชีวิตงดงามน่าเคารพน่าเลื่อมใส แล้วก็เป็นคนพยากรณ์พระอาจารย์นะว่าจะบวชเป็นพระ ตลอดไปไม่สึก ครั้งนั้นประมาณสัก สามหรือสี่พรรษาก็จำไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ไอโครงการถวายเทียนนี่แหละ ทำมานานแล้วก็ทำก็แก๊กแต่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้คนเยอะเหมือนทุกวันนี้หรอกนายมก็ไปกันไม่กี่ไม่กี่คันหรอก ก็ไปเสร็จก็เรานึกในใจว่าส่วนมากจะไปก็ขอให้มีครูบาอาจารย์สักองค์นึงเนี่ยให้พวกเราลูกศิษย์ไปทำบุญจะได้มีอานิสงส์เนาะแล้วก็เก็บตกไปเรื่อยๆจนครบเก้าวัดนั่นแหละแล้วก็ว่าอย่างนั้น วันที่เข้าไปก็เราไปนั่งรอท่านท่านก็ ท่านก็นั่งอยู่ในท่านจะมีช่องพักสักพักท่านก็ออกมายังเช้าอยู่เลยจำได้ว่าไปถึงก็ประมาณไม่น่าจะเกิน หกโมงหรือเจ็ดโมงอะไรนี่แหละนะท่านก็ออกมารับแขกนะช่วงนั้นพอดีท่านออกมารับแขกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสว่าเป็นปกติทีนี้ เราเป็นหัวหน้าคณะต้องหมอบกราบเข้าไปก่อนเนาะเข้าไปหาหลวงปู่ก่อนว่าไปเรียนรายงานว่าวันนี้นำคณะญาติโยมนะมาจากฉะเชิงเทรานะก็มาถวายเทียนถวายเทียนประจำพรรษาถวายของพระคุณหลวงปู่ครับนั่นก็ว่างั้น ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็โมทนากับพวกเราแล้วก็ก้มลงไปกราบพอลงก้มไปกราบแล้วก็ลูบศีรษะนะหรือว่าหัวก็ได้เป็นสองอย่างคล้ายกันนะ ท่านก็ประกาศออกมาดังๆตอนนั้นใจหายมากเพราะมีความรู้สึกว่าคงไม่ได้คิดว่าจะอยู่นานนะก็ยังบอกรู้สึกเสมอว่าเออสักเดี๋ยวอยู่เลยพรรษาสักสามพรรษาห้าพรรษาก็ดูไปก่อนอะไรอย่างนี้อยู่ได้ก็อยู่ไม่ได้ก็สึกนะถ้าไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นก็เหงือกจ๋าฟันลาก่อนเหมือนกัน เพราะบอกนี้ทุกคนเนี่ยนะไม่ทุกคนที่มาเพราะว่าคนก็ตามตั้งแต่สมัยนั้นเลยก็ตามมาคนก็มาหาพระอาจารย์ทุกวันนะก็จะมีคนคอยถามนี่เสมอเลยว่าสึกไหมครับสึกไหมครับถามอย่างเงี้ยนะบอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะดูสามพรรษาห้าพรรษาก็แล้วกันนะถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่อะไรอย่างงี้นะแล้วก็อธิษฐานจิตไว้ว่าถ้ามันไปภายในภายภาคหน้านะโยมนะถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นในเรื่องของสภาวะทางจิตใจก็คิดว่าไม่อยู่แน่นอนคาดว่าอย่างนั้นนะก็เลยก็จะประกาศอย่างเงี้ยเสมอเสมอแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรดีขึ้นหรอกนะนะพยายามทำดีเฉยๆนะโยมนะก็ค่อยๆทำไป ลักษณะแบบนี้ พอประกาศหลวงปู่ปุ๊บท่านก็ลูบศีรษะนะแล้วก็ประกาศดังๆมา ต่อไปองค์นี้ไม่สึกแล้วเน้อท่านพูดอย่างเงี้ยโอ้โหตอนนั้นใจหายมากนะ กูตายแล้ว มีสองอย่างคิดอยู่สองอย่างนะ หลวงปู่จะไม่แม่นเขาเนี่ย <laughs> กับเฮ้ย ถ้าหลวงปู่แม่นเราจะทำยังไงใช่ไหมโยมนะนึกออกไหมถ้าหลวงปู่แม่นแล้วท่านก็เคยพูดอะไรไม่เคยผิดซะด้วยแล้วเราจะทำยังไงเราเนี่ยจะทำยังไงเพราะตอนนั้นมันก็ยังเพิ่งจะบวชไม่ได้นานนะท่านก็ประกาศถามว่าใจหายไหมใจหายมากนะโยมนะโยมเหรอสาธุ ไม่ได้ถามคนเลยว่าไอ้ที่ก้มอยู่เนี่ยเขาอยากอยู่หรืออยากไป นี่เล่าสู่ฟังก็ไปท่านเป็นองค์พยากรณ์แล้วก็พอหลังจากนั้นมาไม่กี่ปีแล้วแล้วก็เจอเจอก็เจอเจอพระคุณหลวงพ่อแล้วล่ะแล้วก็เขาก็เริ่มฝึกปฏิบัติเริ่มมาจนใจทุกอย่างมันก็ยอมรับณวันนี้ก็คิดว่าถ้าณวันนี้ก็ไม่มีทางไม่มีหนทางที่จะออกไปทางไหนนะนะเพราะแก่แล้วก็เอาไปใครจะเลี้ยงโยมเอ้ย <laughs> เล่าสู่กันฟังนะโยมนะ